สวัสดีครับผม บ้านนมเปรี้ยวครับณบ้านนมเปรี้ยวมีรถเด็กด้วยนะครับ
เรื่องงงมาถ่ายเปรี้ยวเลย
มีรถเด็กน้อยครับน่ารักจังเลย
วันนี้ วันนี้พาลูกมาเที่ยวค่ะ
น่ารักมากเลยเขาอยู่ไหม
อ๋อ โดนอุ้มไปแล้วค่ะ
เออโดนอุ้มไปแล้วว้าย
นี่นี่ทางนี้ยายอ้วน
เผลอเผลอปั๊บหายค่ะ
เฮ้ย
ลูกหาย
ลูกหายแล้วลูกหายแล้ว
ยายอ้วนมาเบิ่งลูกเจ้านี่มาเบิ่งลูกเจ้าดมนี่
ลูกชายหายแล้ว เอามีคุณแม่ของน้องถุงทอง
ลูกเจ้านี่ดมนี่
เอานมเปรี้ยวอีกนมเปรี้ยวเห็นนึกว่าเป็นหมาหรือยังลูกฮะ
กลัวกลัวหมดเลยอะแม่
เห็นถุงทองเป็นหมาหรือยังถุงทองฉลาดนะถุงทองอยากเล่นกับพี่อืม ถุงทองไม่กลัวนะจะบอกให้
กลัวเหรอ ไม่กลัวเหรอเชิดดีเนาะ
ไม่กลัว ถุงทองไม่กลัวถุงทองชอบเล่นอืม
ลักษณะเขาเชิดดี หูตั้งใส่เลยอ่ะเออ
เออ นนนนนน
คนน่ะแกว่งหางใส่อีก
ถุงทองถุงทองไปตะไปทำหล่อมาเหรอ
คนน่ะ จ้า
เหมือนจะเป็นทรงใหม่
ทรงใหม่ไม่ไม่ใช่ทรงใหม่หรอกหมอตัดผิด
โอ้โห ทรงนี้เหมือนจะโตขึ้นเป็นหนุ่มเลยอ่ะ
หมอตัดทรงผิดก็เลยผิดก็ตามเลยไปเลย
เหรอ โอ้ยทรงนี้เป็นหนุ่มมากเลย เนาะ
หูตั้งใส่
ดูดูเป็นหนุ่มเลยเนาะทรงนี้
ใช่
ดูเปรี้ยว
คนน่ะ
เปรี้ยวว่าตัวอะไรวะ
คนน่ะ
นมเปรี้ยวนมเปรี้ยวเล่นกับน้องครับอืมนมเปรี้ยวเล่นกับน้องถุง
หูตั้งใส่เลยอ่ะ
เปรี้ยวตัวอะไร
ทองครับ
นะเปรี้ยวน้องน้อง
เปรี้ยวนึกว่านึกว่าหมาหรือเปล่าลูก
มาลูกตุ๊กตาหน่อยเปรี้ยว
อืมเปรี้ยวนึกว่า
งง มาแย่งที่ข้าซะแล้ว
ระวัง
จะดมมันจะดมกลิ่นกัน
เออ ดมกลิ่นก่อนดม
นั่นนั่นนั่นน้องเขี่ยแล้วน่ะ
อืม
น้องเขี่ยแล้ว
ตบหัวเลย
นั่น
ตบหัวพี่เปรี้ยวเลยถุงทอง
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ถุงทองตบหัวพี่เปรี้ยวเลยเร็ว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 เอา
อุ้ย
พี่เปรี้ยวไม่ถนัดน้องน้องหูตั้งแล้ว
เห็นไหมถอยเลยแหละพอพอเขากระโดดขึ้นถอยเลยน่ะ
เออสูงลิบเลยใช่ไหมพี่เปรี้ยวสูงเลยไหมอ้าวอ้าวยืนสองขาอ้าว พี่เปรี้ยวก็จะหล่นเก้าอี้ ถุงทองก็ยืนสองขาเกาะเลยโอ้โหไม่กลัวเลย พี่เปรี้ยวโตแค่ไหนก็ไม่กลัวครับ
เออเกาะเลยเฉยเลย
เที่ยวรักน้องนะ
อืม
เอ
ลูก
อืม
อ
อืมจะดูดีๆเด้อ
เที่ยวรักน้องนะ
เปรี้ยวนึกว่า การ์ตูนตุ๊กตา เอ้า น้องไม่ยอมน้องตัดผมมาใหม่ครับน้องแต่งหล่อมาใหม่ น่ารักจัง
เที่ยวรักน้องนะ
อืม อ่า
เดี๋ยวหนี
ไปก่อนหลักคุณรำคาญดิ
<laughs> เปรี้ยวไปละ
เดี๋ยวหนีเลย
น้องไม่กลัวได้น้องอ่ะเล่นอย่างเดียวเลย
เที่ยวรำคาญน้องเหรอลูก
อืม
เดี๋ยวหนีเลย
ยกขาเลยยกขาเลยหูก็ฟังทางนู้น
เขี่ยใส่เลย
ตามือก็เล่นเล่นทางนี้เอา เอามือก็เล่นทางนี้หูก็ฟังทางโน้น
คือคือเขาอยู่คนเดียวแล้วเขาก็อยากมีเพื่อนเนาะ
อืม
อยากมีเพื่อนแล้วมันก็ไม่มีเพื่อนอย่างนี้มีแต่ตัวโต
อืม อืม มีแต่ตัวโตๆเพื่อนก็มีแต่เพื่อนตัวโตๆ
คอนเสิร์ตจบแล้วจ้า
ผมขาวกับกล้องค่อย
ๆดูไฟถนนไม่ดีเนาะแถวนี้มืดจังเนาะ
มาเปรี้ยว
อืม
อืม
อืม ถุงทองครับผมถุงทองไปแต่งหล่อมาครับ
โอ้ย เดี๋ยว
นี่มาเล่นบ้านพี่เปรี้ยวครับมารอซื้อกับข้าวเหรอ
เราซื้อกับข้าวดูดิดูดิดูดิ
อืมโอ้พี่ถุงทอง
เย้ ย
ดูดิ
โอ
เล่นกันดีข้นาดเลย
น้องถุงทองอืม
เออ
ขอบคุณค่ะคุณแม่บุภาค่ะหัวใจพลังบวกมานะคะมาดูตุ๊กตานะคะตุ๊กตาเล่นกับหมาเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวรำคาญน้องเหรอ
อืม ตุ๊กตาไปแต่งหล่อมานะครับมีบ้านด้วยนะครับวันนี้มีบ้านสีแดง
ทานนะน้องมันหยอกเก่ง
น้องน้องไม่ให้ขึ้นนะ
นั่นแหละมาแล้วน้องเฟิร์นมาเร็วๆ
น้องหยอกเก่งน้อง
ตัวจะออกเนี่ย
เลย
ของกองมันบลอ
บางบางบางทีมันก็เห่าเนาะ
อืม
อืม
เนาะ
อืมอืมอยู่ไกลๆเออ
ไม่เอา
ถุงทองถุงทองไปแต่งหล่อมาที่จังหวัดสกลนครเหรอ เอาเปรี้ยวไปแต่งบ้าง
บางทีก็เห่ากับเขานะเห่าเห่า
เปรี้ยวจะไปแต่งหล่อออกมาไหนหน้าตาขี้เหร่ขนาดนี้ฮะ
ทำไมมันอ้วนล่ะ
ใช่ เปรี้ยว
กับเขา
เดี๋ยวที่การแต่งผมโอ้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 
ใจน้องตกใจ
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวน้ำเปรี้ยว
เปรี้ยวน้องตกใจ
เอาดมตูดพี่เปรี้ยวเลยได้กลิ่นไหมจะจำกลิ่นได้ไหมเอาดมตูดพี่เปรี้ยว
เอาดมตูดดมตูด
น้องไปทำอะไรมาทำไมเปลี่ยนจัง
เปลี่ยนตัดผมไหม
ตัดผมใหม่
ตัดขนมาไม่ใช่ตัดผม
ตัดแต่งทนใหม่
อย่างงับหางพี่เปรี้ยวนะลูก
เอาตัดคนนะ
แล้วเปียบอกตัวอะไรวะ
ตบหัวเลย ตบหัวพี่เปรี้ยวเลยเร็ว เอาตบหัวพี่เปรี้ยวเอาเอาจำกลิ่นดมกดตูดจะได้จำกลิ่นได้
หาง
เอาเอา
น้องก็สงสัยว่าทำไมหางยาวกว่าหนู
หางหางหางก็ไม่เป็นอย่างนั้น
ไปตัดผมดูไม่หล่อเลย
ทำไมหางยาวกว่าหนู
เออเอาสงสัยหาง สงสัยหางสงสัยหาง
เป็นหมาปอมเลยเนาะ
เออ
มันไม่ใช่หมาป้อมมันเนี่ย
พันบัตแต่ว่าเขาตัดผิดทรง ของเขาต้องหัวฟูฟู
อืม
ปอมต้องตัดกลมๆทรงกลมหัวกลมๆฟูๆ
อืม วักต้องตัดฟูฟูหัวฟูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมเอา
ดูดิอย่าเพิ่งเหยียบขาพี่เขาหน่ะดูดิ
เอาพี่เปรี้ยวไป <laughs> พี่เปรี้ยวมุดเออ
โอ้เหยียบขาพี่เปรี้ยวเลย
เปรี้ยวมันงงว่าตัวอะไรวะ
เอาขาเอาขาทัก เอาขาทักพี่เปรี้ยวคร
เปรี้ยวก็ใจดีใจดีเปรี้ยวัอ่ะ
บ อืม เอา
เปรี้ยวมันงงว่าเป็นตัวอะไร
เปรี้ยวใจดีเปรี้ยวไม่หงุดหงิดน้องเลย
เอาขาทักพี่เปรี้ยวครับ เปรี้ยวเปรี้ยวไม่ไม่นึกว่าน้องเป็นหมา เปรี้ยวมันนึกว่าน้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง มันมันไม่เคย มันเห็นมันจำจำได้แต่ตัวสูง
เปรี้ยวเลิก เปรี้ยวเลิกหยอกน้องแล้วเปรี้ยว
ครับอืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปรี้ยวไปมุดอะไร
มันเอาอาหารไปซ่อนเดี๋ยวขนม
โอ้ไปเอาขนมเอาขนมไปซ่อนโอ้โหไปซ่อนขนมไว้แต่เมื่อคืน
ซ่อนขนมไว้
ไม่ต้องแบ่งน้องนะเปรี้ยวนะไม่ต้องแบ่งน้องนะ
<laughs> น้องมีเยอะใช่ไหม
ไม่ต้องแบ่ง
เปรี้ยวนึกได้ว่าซ่อนขนมไว้โอ้ย
นะ น้องเฟิร์นหลบกล้องเลยลูก
นึกว่าซ่อนขนมไว้เอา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  เอาเอาน่ารักจังเลยเอาพี่เปรี้ยวจะเอาขนมมาอวดน้องเหรอ
น้องมันกินไม่ได้ไอ้พวกเนี้ย
พี่เปรี้ยวครับจะเอาขนมมาอวดน้องเหรอคร
เปรี้ยวอยากเปรี้ยวัดูดิ
บอ
อุ้ยตืรงนั้นไส้พอดีเลยนะลูก
ม
หนูประมาทนะลูกไส้พอดีเลยนะตรงนั้นน่ะไส้ขาดแล้วลูก
<laughs> อ่ะ <laughs> น้องก็ไม่กลัวพี่เลย <laughs> แต่ว่าพี่ยืนเคียงกลัวอยู่เนาะนั่น
โอ้โห
นั่นพี่ต่อเอาไปพี่เฟิร์นเอาไปเข้านั่นเร็วมันกลัวเร็ว
ไม่กลัว
อืม
กลัวเนี่ยกลัวที่ไหนอ่ะ
กลัวหรอก
อืมเก่งจังเลยถุงทองเก่งจังเลยลูกโอ
กลัวที่ไหนอ่ะ
้เก่ง
ทำท่ายึกยึกใส่เขาอีกนะ
ไปไปเอาไปใส่กระเป๋าปะ
กลัวที่ไหน
ปะ ปะปะตัวโตกว่ากันเยอะเลยพี่เปรี้ยวลงมาลูกพี่เปรี้ยว
ไม่ไอเนี่ย
เปรี้ยวลงมาเออ
ไอตัวเนี้ยจะโดนเหยียบ
เปรี้ยว เปรี้ยวอย่าทำน้องนะเปรี้ยวอืมต่อเอาไปใส่ถุงเลยแล้ว
ดมแล้วดมแล้ว
เอา ดมดมตูดดมตูดจะได้จำกินได้อืม
น้องเปรี้ยว น้องเปรี้ยวไหมน้อง
อืม
อืมอืม
น้องจะนอนหลับนอนจะฝันไล่
น้องเปรี้ยว
เอาเก็บน้องก่อนนะคะเก็บน้องเข้าบ้านก่อนเดี๋ยวน้องจะฝันร้ายนะคะ
เปลี่ยน เอาน้องเอาน้อง
มันจะเคยมันจะเคยชินแล้วก็อยากมาเล่นบ่อยๆ
อืม
คือเวลาไม่ได้มามันก็จะร้อง
ขอบคุณค่ะคุณแม่บุพานะคะเอาน้องไปใส่กระเป๋านะคะ นี่ไปใส่บ้านเถอะ น้องไปไว้บ้านก่อนเดี๋ยวน้องนอนฝันร้ายเดี๋ยวค่อยๆวันละนิดวัน
เปรี้ยว เปรี้ยวสนใจอ่ะ
เปรี้ยว
ละหน่อย เขาเล่นวันละนิดวันละหน่อยให้เขาจะได้ชินอืม เอาเข้าบ้านนะคะอืมน่านน่าน
นั่นนั่นนั่น แล้ววันหลังไม่ได้มาก็จะร้องนะที
น้องเข้าบ้านน้องเข้าบ้าน
อืม
เนี้ยไม่ได้มาเล่นกับพี่ๆก็จะร้องนะทีเนี้ย
อืมเอารถมอเตอร์ไซค์ได้ยินแต่เสียงรถมอเตอร์ไซค์ก็จำได้เนาะไม่เห็นคนก็จำเอา
อ้าวมา เข้าบ้าน
เข้าบ้านครับถุงทองครับเข้าบ้านครับ
เหมือนเด็กน้อยเลยเนาะ
เออน่ารักจังเลย นี่ ว้าวกันยุงกันยุงกัดถุงทอง
กันยุงไง
นี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
น่ารักมากเลยถุงทองมากับแม่นะครับมารอซื้อกับข้าว นี่น่ารักจุงเบยนะคะสีขาวตัดสีแดงพอดี นี่คุณแม่คนสวยอยู่ตรงนี้นะคะมนชาแนล มนชวนชม
ชวนชมค่ะ
อืม
อ่าอ่าหลงอ่าหลงดมน้องเร็ว
อุ้ยอาหลงก็มา
อ่าหลงดม
ลง
อาหลงมาทักน้องเร็วอาหลง
น้องเร็ว
มันไม่พูดไง
เร็ว
มันไม่รู้ว่ามีน้อง
อ๋อ
ไม่รู้ว่ามีน้อง
ลง
หลงหลง
อยู่ในนั้นเหรออาหลงก็ชอบนะเนี่ย
ลง
หลงน้องอยู่ในนี้ลูก
อาหลงก็ชอบเพื่อนมากเลย
อันนั้นไม่พูด เอ้ยเฮาได้เดียว
ไม่
อาหลง
เฮ้ย
เฮา
ก็ชอบเพื่อนมากๆเลยนะคะ
มันไม่พูดมันไม่พูดพูดไม่เป็นมันเฮาต้องเฮา
ลง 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 นี่ลงเอาลง
ลงลง
หลง
นี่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 
นี่
น้องอยู่ในนี้น้องอยู่ในนี้
หมา หมา
นี่อยู่นี่
มาอยู่ตรงนี้
โนน
เห็นยัง
ไหนอะ
หลงยังไม่เห็น
ได้กิน
ได้กินได้กิน
อาหลงยังไม่เห็นดมกลิ่นอยู่
หมาซื่อบื้อ
กำลังดม
ดมกลิ่นอยู่ยังไม่เคยเห็นนะอย่าให้เห็นหนึ่งครั้งนะจะได้จำตลอดไปนี่หลงบอก
หาไม่เจอหาไม่เจอ
หลงฉลาดจะตายหลงน้องน้องน้องอยู่ทางนี้ลูกหลง หลงน้องอยู่ทางนี้จ้า
มันไม่สบายไง
นี่ อืมอาหลงไม่สบายเหรอ
มันไม่สบายเมื่อช่วง
อืม
สามสี่วันที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ซื้อวิตามิน
หลงหลงหลงน้องอยู่ทางนี้จ้าอืมอาหลงยังไม่เห็นน้องนะคะ
คนอื่นนะเห็นแต่แต่มาไม่เห็น
ขอบคุณค่ะที่รับชมนะคะนมเปรี้ยวกกอกอยู่ทางนู้นนะคะอาหลงอยู่ทางนี้
หาไม่เจอกัน
น้องถุงทองอยู่ในรถนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้า
กลับมากลับบ้านแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นะเห็นแล้วบอก
นายเห็นแล้วเห็นแล้วเออเออ
เอ้ยหาก็เห็นเนาะนั่นนั่นนั่น
แต่ว่าบังอยู่ตรงมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้บอกละอีละ
นั่น
เฮ้ยเฮ้ยเห็นกันแล้ว
นั่นนั่นเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เห็นแล้ว
เอ๊ะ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 เห็นแล้วเอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเห็นกันแล้ว
เอ๊ะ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 
เฮ้ยเห็นกันแล้วเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่อยากเล่นเลย
มาถาม เอ้ยยังไง
เล่นกับน้องหน่อยเร็ว
นี่ยังไงยังไง
เล่นกับน้องหน่อยเร็ว
ยังไงยังไงอ้าวพี่ดำมาช่วยโอ้โห พี่ดำพี่ดำมาเอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
ทักแล้วทักแล้วอ้าว
อ้าว ลงแล้วครับเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ้าว
ลงแงบแน่เลย
อ้าว
ลงไม่ใจดีเหมือนเปรี้ยวนะ
อ้าวอ้าว
นั่น นั่นนั่น
อ้าว
อาหลง
ไออารมณ์ไหนวะวันนี้
ขอบคุณค่ะ